สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นการเฮมเบดกับ EI หัวของฟาตาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าผมจะเฮมกับ EI ตรงไหนจุดไหน เดี๋ยวจะอธิบายเป็นจุดๆเลย เราสามารถ EI ที่หัวได้ ทุกครั้งที่มันโจมตีด้วยหัวใส่เรา เรา EI ได้เลย เราจะได้ damage ฟรีๆเลย ตั้ง EI รอไปเลยแล้วเนี่ยเหมือนมันกำลังจะวิ่งมา เราตั้ง EI รอเลย เสร็จเราก็จะได้ EI ที่หัวพอดี เราจะได้ damage เพิ่ม ถ้า EI ไฟที่พื้นนี่ก็ มันฟาตามันทำบ่อยอยู่นะ เราจะได้ damage เพิ่มอีก ถ้าเรา EI โดนแล้วถูกจังหวะ เราแค่ดันอนาล็อกไปทาง ที่หัวฟาตาอยู่เราก็จะได้ ส่วนท่านี้เรา EI ถ้าไฟพ่นไฟ มันก็จะได้ อีกหนึ่ง damage แค่ดันอนาล็อกไปให้ตรงหัวฟาตาแค่นั้นแหละครับ เราอยาก EI ไปทางไหน เราก็ดันอนาล็อกไปทางนั้น อันนี้ผมแถมให้นิดนึง <laughs> มันจะมีจุดที่จะแฮมเมดได้อยู่ใช่ อันนี้จะลึกไปหน่อยนึงแต่ก็ได้อยู่ถือว่ายังได้อยู่ ครับผม ส่วนท่านี้ก็จะเป็นท่า EI ลูกไฟ ใช่เป็นท่า EI ลูกไฟ เราจะ EI ได้ แต่ถ้าเราโชคดีเรา EI ลูกไฟได้ เราก็จะได้ damage ฟรีอีก2ทีเลยมั้งEI หัวแตกปุ๊บ เราก็เดินไป แล้วก็แทงหัวมัน เราก็ได้ damage เพิ่ม แล้วเราก็เก็บเกจให้เร็วที่สุด เราก็จะได้เฮมเบดอีกทีนึง แต่อันนี้รู้สึกเหมือนจะเกือบไม่ทัน อันนี้เหมือนจะเกือบไม่ทัน เรา EI เอ้ย เรา เฮมเบดเกือบไม่ได้ เกือบไม่ทัน แต่ก็ยังได้อยู่ แต่ damage จะน้อยหนึ่งเพราะมันเป็นคมขาว อันนี้จะเป็นท่าปลาควัน จังหวะที่หนึ่งใช่ ได้จังหวะที่หนึ่ง เราจะแทงไปที่หางของฟาตาเลยครับ กับถูกจังหวะเท่าหน่อยหนึ่ง ไปแทงอ๋อนี่จังหวะที่1อยู่แทงที่หาง แทงที่หางเสร็จปุ๊บจะได้เหมือนกับท่าเมื่อกี้เลยเราจะได้ damage อยู่ ส่วนปาควันอันนี้น่าจะเป็นจังหวะที่2จังหวะที่2เราเหมือนเดิมคือ เราปาควันถ้ามันติดควันเราก็เข้าไปที่ท้องมันเลยฟันชึบแล้วก็เก็บเกจได้1ทีแล้วก็ฟันลงไปทีหนึ่งรอ เฮมเบด พอหางมาเสร็จปุ๊บเรากด พอไซส์แล้วก็เฮมเบดเลยมันจะโดนหัวพอดีมันจะไหลไปตามท้องเลยแล้วเราก็จะเฮมเบดที่หัวได้พอดี อันนี้ก็จะทำให้ดูใหม่คือจังหวะ2เหมือนกันเก็บเกจปุ๊บแม้เราเกจเราไม่มีเราเก็บได้เกจเสร็จปุ๊บเป็นเกจแดงเราก็มาทางด้านนี้เลยฟันไป1ที2ทีแล้วก็ พอเห็นหางเสร็จปุ๊บ กระโดดทันทีเลยอันนี้ก็รู้สึกว่าได้อยู่มั้งไม่รู้ดิน่าจะได้อยู่แหละแต่ว่า อารมณ์ประมาณนี้ใช่ จะให้บอกเป๊ะๆเลยก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้ความรู้สึกและฝึกฝน อันนี้ก็คือเก็บเกจปาควันเก็บเกจแล้วก็เหมือนเดิม รอหางปุ๊บพอหางโผล่เสร็จ พอไซส์เสร็จแล้วก็เทมเลยมันจะโดนหัวปึ๊บพอดีเลย อารมณ์ประมาณนี้ อันนี้ก็คือท่าพ่นไฟเดินไปข้างหน้าแทงในจังหวะที่ขามันลงพื้นพอดีเลยกะจังหวะให้ดีแล้วก็จะโดนหัว ส่วน ท่านี้รู้สึกว่า น่าจะเป็น เฮมเบดที่ง่ายที่สุด ก็คือ เฮมเบดธรรมดาเราไปถึงก็เฮมเลย เฮมที่หัวให้เร็วที่สุดไม่งั้นมันจะชักหัว ออกแล้วเราจะโดนไฟฟรีๆอันนี้ก็คือเราก็คอไซส์ออกมา อันนี้คือ เฮมเบดที่หัวจังหวะ2สมมติเราไม่ทันจังหวะแรกเราก็กะจังหวะสักนิดนึงหน่วงสักนิดนึงแล้วก็กระโดดเราจะกระโดดขึ้นไปตอนที่ คอมันชักขึ้นพอดีเลยมันจะโดนพอดี ส่วนท่านี้ก็จะเป็นท่าตบหน้ามันเลยตบนั่นแหละตบไป ตบกี่ทีก็ได้ให้หัวมันชนกับกำแพงแล้วเราก็ เข้าด้านข้าง บัฟยงบัฟยาเข้าด้านข้างแล้วก็ฟัน โอเค ก็มันก็จะขึ้น ตรงนี้ได้ ปึ๊บ จะได้หัวพอดีแล้ว เรามี3แบบให้เลือกกันว่าถนัดแบบไหน อันนี้คือแบบที่2เราต้องเดินเข้าไปที่ขาหน้ามันแล้วก็คอสไซด์แทงเข้าไปผ่านร่องขาหน้า จะเลื้อยไปที่อกแล้วก็ได้ที่หัวพอดี ท่าต่อไป ก็ตบเหมือนเดิมกี่ครั้งก็ได้แต่ว่าเราพยายามอยู่ทางด้านขวาของมอน มันจะได้ ตบเสร็จเราจะได้อยู่ใกล้ๆมอนใช่เสร็จ เราบัฟยาเสร็จเราก็ฟันตรงๆเลยปุ๊บแล้วก็คอซ้ายด้านข้างแล้วก็แทงแต่ถ้าเราฟันกะจังหวะดีเราจะได้หัวก่อนหนึ่งฮิตจะได้ damage เพิ่มอีก เสร็จท่านี้จะเป็นท่าพ่นไฟถอยหลัง เราต้องมาด้านข้างดูขามันให้ดีขามันเริ่มออกเราแทงเลย แล้วคอเป็น 90 องศา แทงทันที มันก็จะได้หัวพอดี มันจะปิดด้วยท่านี้ตลอด เราต้อง cross side หลบดีๆ อันนี้คือท่าพ่นไฟถอยหลัง ไม่ติดกำแพง อันนี้จะง่ายหน่อย เราก็ให้มันทำคอ 90 องศา แล้วเราก็แทงเลย แทงตรงๆ แล้วก็ไม่ต้องดันอนาล็อกไปทางไหนเลย เราก็จะได้พอดี ฮะ ส่วนท่านี้ต้องแทงเร็วๆ ท่านี้เหมือนท่าเงื้องฮุกซ้ายฮุกขวาของเขา เราต้อง พอเขา ฮุกด้วย คอเสร็จปุ๊บ เราแทงทันทีเลย ท่านี้เหมือนกัน พอยกหางเสร็จปุ๊บ เราเดินไปที่ขาหน้า เราแทงขาหน้าเลย ต้องให้เร็ว สองท่านี้คือต้องให้เร็วมาก ต้องให้เร็ว ส่วนท่านี้ท่าล้ม เราก็หลบหน่อยนึงแล้วก็แทงเลย เราก็จะได้หัวอีก ท่าคือล้ม ต้องล้มด้วย damage ของเรานะ ไม่ใช่ล้มด้วยตัวเอง ถ้าล้มด้วยตัวเอง มันจะลุกขึ้นเร็ว เนี่ย อย่างนี้มันโดน damage มันก็จะล้มแล้วก็โดดหลบหน่อยนึงแล้วก็แทง เราก็จะได้หัว มาอีกหนึ่งที เนี่ยเห็นไหมพอ ulti เสร็จปุ๊บ มันชอบใช้ท่าใหญ่ ชอบท่า one hit อันนี้ก็EI เสร็จปุ๊บ ผมก็ว่าจะไปเก็บเกจแทงไปทีเดียว ล้มเลย ก็เลยต้อง cross side เสร็จ ขึ้นทางจักรแล้เหมือนเดิมไอ้ทางขาหน้า ก็จะได้หัว ท่านี้ผมทำบ่อยใช้บ่อย บางทีก็หลุดไปข้างหลังบ้าง ปุ๊บ เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือ กระโดด ให้ไปข้างหลังมันแล้วก็แทงเลย ท่านี้เราต้องแทงถ้ามันตั้งท่า 360 องศาเมื่อไหร่แทงไปที่ขาหน้ามันทันทีเลย แล้วเราก็จะไม่ต้องดันอนาล็อกไปทางไหน แค่ตอนจะฟันดันอนาล็อกไปทางหัวเฉยท่านี้ก็จะ EI แบบตรงๆธรรมดาเลย แต่จะทำยากหน่อยนึงเพราะจังหวะไม่ค่อยมี อะไรจิ้มหางจิ้งจก ก็จะได้ damage อันนี้คือมีอยู่2ท่าให้ทำท่าเปิดกำแพงขึ้นมาคือมีอยู่2อย่างให้ทำคือ อย่างแรกคือเรา EI นี้ไม่รู้แล้วแต่ความรู้สึกส่วนตัวแต่ผมว่าแบบนี้ง่ายกว่า EI เสร็จแล้วก็ แฮมเบดเลย ก็จะได้หัวคือดันอนาล็อกไปทางหัวของฟาตา ส่วน แบบที่2แบบแรกคือเราต้องวิ่งไปเร็วๆมากเลย แบบที่2คือถ้าเราวิ่งเสร็จปั๊บเสร็จอะไรเสร็จแบบมันช้า เหมือนจะตั้ง EI ไม่ทัน เราก็วิ่งไปเสร็จปุ๊บ เรา cross side แทน EI แต่จังหวะเดียวกันจังหวะเดียวกัน ปึ้งเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย ต้องไปเลือกเอาว่าแบบไหนง่ายกว่ากันสำหรับ ท่านผู้ชมนะแบบไหนยากง่ายกว่ากันก็เอาแบบนั้นนะ แต่ผมว่าแบบแรกง่ายกว่า อันนี้คือโชคดีหัวแตกพอดี EI ซ้ำไปซะ ท่านี้จะเป็นท่าพ่นไฟท่านี้มันทำบ่อยอยู่นะ ถ้าหัดท่านี้ได้ดีก็ได้หัวอยู่ แต่อย่าไปแทงไฟสีฟ้านะ ดับอนาถเลยนะ อันนี้ก็ท่าพ่นไฟซ้ายขวาถอยหลัง เราแทงเห็นมันตั้งท่าเสร็จปุ๊บเราแทงเลย แล้วเราจะได้หัว ใช่ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ามีท่าใหม่ๆออกมา ผมก็จะทำออกมาเพิ่มให้ก็แล้วกัน ว่าเป็นท่าๆไป เพราะผมบางท่าผมก็ยังทำไม่ได้ โอเค ขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย